ช่วงนี้ข่าวไม่ค่อยดีรับต้นปีเยอะนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ เป็นน้องเนี่ยเป็นผู้ชาย โดยใช้อาวุธปืนสองกระบอกเนี่ยกราดยิงที่โรงเรียน ไฮสคูลแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับ ที่รัฐไอโอวา โดยวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดเรียนวันแรกด้วย หลังจากที่ปิดเทอมฤดูหนาวไปนะครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งรายครับ เป็นนักเรียนวัยเกรดหก แล้วก็อีกห้ารายเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยอพยพเด็กนักเรียนเล็กๆเนี่ยออกจากโรงเรียนก่อนนะครับ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย เลือกที่จะคอต่อตอในพื้นที่ โอ้ยเศร้าจัง โดยครั้งนี้เนี่ยต้องไปค้นหาแรงจูงใจก่อนนะครับ โดยตำรวจยังไม่ได้แจ้งเนอะว่าเหตุจูงใจเนี่ยก่อเหตุขึ้นจากอะไร โดยผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ด้วยนะครับ